What's up แม่สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ ผมอยู่กันในเกมแบบเอ่อ Wacky Wizards อีกแล้วเอ้ยมี เอฟ ซี ด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าอะไรเอาขี้แตกด้วย เอฟ ซี โกโจ สรุป เอฟ ซี โกโจหรือ เอฟ ซี กูวะเนี่ย เออช่างช่างมันเถอะครับส่วนวันนี้เนี่ยคือขอยาหน่อยครับพี่ได้เลยเดี๋ยวจะผสมให้ ยาครับ เอายานี้ไปแล้วก็เอายา ปลา ยาพริก ยา <laughs> spider โคตรมั่วเลยอ่ะ อ่ะอ๋อ <laughs> เฮ้ยมากินยาก่อน เอาไปเอาไป ไปลองลองกินดิ กินกินกิน นี่ลองลองกินดู เออดูซิเป็นไง <laughs> ไปเอาไปแล้ว ไปเลยเหรอ ไป สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมคือคือตอนแรกเนี่ย ที่ผมมาอัดคลิปนี้นะครับ ก็คือมีคอมเมนต์อยู่หลายคนเหมือนกันครับ ที่เขาเข้ามาคอมเมนต์ในช่องผมก็คือว่า พี่ครับสอนหาตังค์หน่อย ตอนแรก ผมงงเว้ย ขอขอขายาวเลยครับ ตอนแรกผมงงเว้ยว่าไอ้ตังค์คืออะไรวะ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรตังค์เอาไปซื้อปืนไปยิงกันเด้อไม่น่าใช่ ก็เข้าเกมมาก็เพิ่งเห็นครับว่าเป็นเนี่ย ตังค์อันนี้ซึ่ง วิธีการได้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบเอ่อยังไงยากไหมก็ไม่ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ใช้ค่อนข้างใช้เวลานาน อ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเอาเงินแล้วกันเห็นมีคนถามมาเยอะแยะไปหมดเลยโอ้ย เกลียดว่ะเออ สำหรับวิธีการเอาตังค์นะครับ ให้เราเดินมาตัวนี้ครับเออแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเสียงผมเป็นนี้ก็คือผมเป็นหวัดนั่นเอง นี่ครับก็คือ Cyclops Invasion ก็คือว่ามันเป็นบอสของแบบนี้นั่นเอง ว้าว ซึ่งบอสของแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราฆ่ามันได้นะครับก็จะได้เป็นลูกตาไปแลกกับพ่อมดตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นตังมานั่นเองว้าว ซึ่งเหลืออีกในแบบของผมอีกเหลืออีกสิบเก้านาทีนะครับอ่าถึงบอสจะเกิด ซึ่งก็ต้องรออีกกันยาวๆเลยใช่ไหม เอฟ ซี ใช่ เดี๋ยวก็ผมจะตัดมาตอนที่บอสมันเกิดแล้วนะกันครับผมไป มาคุณผู้ชมระหว่างรอบอสเกิดเราก็ไปทำน้ำยาโง่ๆของเราดีกว่าครับเอ่อเราจะใส่เป็นอะไรดีวะ ใส่เป็น รู้สึกเสียงนี้มันจะดังไป ใส่เป็นเอ่อคาเมลอนใส่นกจะได้เป็นอะไรเอ่ย ไม่ได้เป็นอะไรเลย เราลองใส่ furry ไหม fairy ป้าบเฮ้ยอะไรอะ เดชลิง อ่าเอ้ยคืออะไรวะ กินดิ งำงำงำ เยอะ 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 เฮ้ยโอ้โอ้ตาย เฮ้ยมันไม่ตายคุณผู้ชมมันตัวเล็กแบบอื้อหือเล็กมาก เป็นอะตอมไปแล้วโอ้ยแหลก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 รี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  โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก โอ้โอ้มาละ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำยาอื่นดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะรอให้น้องเขากินดู อ่ะเอาลองกินดู เอาอะไรใส่อีกดีนะ ถ้าเกิดใส่พริกเนี่ยไข่ไปขี้แตกรัวๆปะถ้าเกิดใส่พริกนี่คือจะไฟไหม้ใช่ไหม อะไรอะ เอ บี เอ มันบัฟเงินเพิ่มเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ครับครับกำลังอัดคลิปอีกเกมหนึ่งให้มาอันนี้อีก อะไรเนี่ยยาอะไรอีกแล้วเนี่ยไม่กินชูเฮ้ย ถ้าเกิดเราลองไปใส่ดูครับคุณผู้ชมจะได้ไหมตอนนี้ไม่มีบอสเฮ้ยไม่ได้อะ ไม่เอาไม่เอา ไม่กิน กินให้หน่อย เอา <laughs> กูเกลียดมากเลยไอ้ไฮฮิลเดี๋ยวตัวนี้แล้วเราไปลองอันนี้ดีกว่า ลองอะไรเดี๋ยวลองหูกับถั่วไหมเอ้ยไม่อะหูกับถั่วเคยลองแล้ว เราจะลองใส่มั่วทุกอย่างเลยครับ ป้าบ เอ่อป้าบ ป้าบ ป้าบ เฮ้ยไม่ไม่ใส่ระเบิดไม่ใส่ระเบิดจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงป้าบ ป้าบ ใส่ปลา ใส่พริก น้ำยาอะไรบ้างวะเนี่ยอ่ะลองคิดดิโหชื่ออย่างยาว เฮ้ยได้รับอะไรไม่รู้อะ ดิสคัฟเวอร์ <laughs> เอ้ย เหมือนเป็นผีจูออนที่แบบออกมาจากทีวีเก่าๆอันนึงเออตายตายกูตาย เดี๋ยวดูซิมีเอ่อน้ำยาอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้าง ผมเอ้ยอะไรอะ Blast Potion น้ำยาอะไรวะ ใส่ bean กับ rotten เอ่อ rotten sandwich bean ก็คือถั่ว rotten เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลืมล้างอันเดิมออก ใส่แซนด์วิชเน่ากับ กับถั่ว เน่ากับถั่วอะไร มากินอีกแล้วกินก็ได้ งำงำงำ เฮ้ย เป็นน้ำยาอะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> น้ำยาอะไรเหมือนโปเลย นี่อะไรอ่ะขี้ เฮ้ยน้ำยาอะไรคุณผู้ชมโอ้ เฮ้ยคุณผู้หญิงเขาทำอะไรอ่ะเอ้า ผู้หญิงคนนี้เขามีเงินด้วยคุณผู้ชมเขาน่าจะตีบอสไปละ นี่ Blast Potion <laughs> อะไรวะน้ำยาน้ำยาขี้เหรอแปลว่าขี้เปล่า ใครได้กินข้าวอยู่ครับผมขอโทษ เอ่อมี firewall มี puppet มี ore jumper เอ้ย air jumper อ๋อไม่ใช่ ore jumper มีอะไรอีกอะ เฮ้ยเราลองเอา potion ใหญ่ดูดิครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ยแล้วเมื่อไหร่บอสจะเกิดวะอีกสักสิบห้าเอ้ยสิบสี่นาที ไปหาอะไรเกรียนคนดีกว่าครับ โอ้เอาขี้ออกอย่างเดียวเลยอู้ อ๋อมาเดินแบบปกติแล้ว เฮ้ยมันตัวอะไรเนี่ย อย่าอะไรวะ วื้อวื้อขอกินหน่อย อืม อืม น้ำยาอะไรครับเนี่ย เยา <laughs> เยา เยาคืออะไร What the fuck is เยา เราไปเล่นปืนใหญ่ดีกว่า เฮ้ย เงินตก อู้ อะไรบอสจะเกิดครับ ดีก่อนครับ อ่า ดี อ่ะ ดีแล้วครับ เอาไงต่อ เราก็ต้องเดินตามเข้าไปใช่ไหม อยากได้น้ำยาตัวเนี้ย มันทำยังไงวะ เท่ดี ฮะ เดินไปเดินมา คืออะไรครับท่านผู้ชม เออ เอา อะไรอะ มิสเตอร์แครบ ขอได้ อืม กลายเป็นมิสเตอร์แครบ <laughs> โอเคก็เท่เลย ไปไปกันเถอะมิสเตอร์แครบ เราไปหาไล่กระทืบคนดีกว่า วู้วู้วู้ใช่ใช่โคตรเท่เลย ไปไป <laughs> เฮ้ย แก๊งปูมาแล้ว แก๊งปูมาแล้วซีซัสซด คุณผู้ชมครับก่อนที่เอ่อเราจะไปสู้กับบอสนั้นเลยอีกสองนาที ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูจุดลับนะครับผมที่ <laughs> เราจะเอาไว้ เซิร์ฟนี่มันอะไรวะเนี่ย เราจะเอาไว้เอ่อหยิบเอ่อเจ้าคือหัวแมวน้ำนะครับ ซึ่งตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ข้างบนมันนี่แต่ว่าเขาอัปเดตปุ๊บเข้าไปซ่อนครับคุณผู้ชม ทีนี้ผมก็เลยหาเจอด้วยบังเอิญนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขั้นแรกเลยก็คือ สมมติว่าคุณอยู่ที่ปรุงยาของคุณใช่ป่ะ ให้คุณมาตรงมาที่บ่อน้ำเลยครับนี่ตรงมาที่บ่อน้ำผมก็ดำลงไปจริงๆไม่ต้องดำหรอกเนี่ยให้ ว่ายทะลุเอ่อน้ำตกเข้าไปนะครับปึ๊บ จึ๊บนี่คุณจะเจอกับคลิปคลิปเอ่อ เคฟขับอ่าที่มันแปลว่าเออแปลว่าอะไรวะ <laughs> แปลว่าเคฟขับนั่นแหละ ที่เราจะเจอกับหัวแมวน้ำนะครับ ให้เราหยิบได้เลยแล้วก็เอาไปไว้ที่บ้านครับไป นี่ครับ จุดลับคุณผู้ชมง่ายปะง่าย ง่ายมาก เราก็เอาไปวางใส่เครื่องปรุงนะครับเอ่อนี่ ป้าบโอ้รถที่ไหนบีบแต่นี่ Foxy Head เดี๋ยวเราจะเอ่อไปแคปหน้าจอรูปกันดีกว่าครับถ้างั้น เดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีเราจะรอแป๊บเดียวนะครับ จะถึงบอสแล้วอีกหนึ่งนาทีไป คุณผู้ชมครับตอนนี้บอสมาแล้วครับผม เอาแล้วเฮ้ยโอ้ โอ้มาแล้วจังหวะนี้ วิธีการต่อสู้กับบอสนะครับผมให้เราผสมยาเป็นระเบิดนะครับ ปากระเบิดเร็วๆเอามาดิ เออจะตายแล้วเหรอ ให้เราใส่ระเบิดเข้าไปครับป้าบทีนี้มันก็ได้ยิงเข้าไปปัก เออ เอาเร็วๆเดี๋ยวผมจะเอาเป็นไฟเพิ่มเข้าไป ชุบ เอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนขี้โดนขี้ทับโดนก้อนหินทับวิธีการต่อสู้เขาให้เรายัดยาเข้าไปในอันนี้โอ้ โอ้โอ้เอาไปเลื่อนมันเพิ่มเรื่อยๆเลยวะน่ะ <laughs> มังกรไปเลยเพื่อน ไปเลยมังกรโอ้ยโอ้ยมันยิงอะไรมาหาเราวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เร็วเร็ว อันนี้ผมค่อนข้างได้เปรียบคนอื่นนะครับเพราะว่าผมมียาลอยตัว ใส่ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้ามันชัดๆกันดีกว่าครับ เอื้อเอื้อ เอื้อ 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 ไอ้แล้วไอ้หัวมังกรนี่มันทำอะไรวะน่ะ แทนที่ไปหยิบ potion มาช่วยกันยิง โอ้เพื่อนไอ้ตรงนี้จะตายห่ากันหมดแล้ว เอื้อเอื้อเอื้อ เราไปอยู่บนหน้ามันตายไหมไม่ตายวะ เออ เออ เอามังกรเอานึกว่ามังกรตาย โอ้ย เออโหโดนดอกนึง แล้วเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย โอ้ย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  เกลียดก้อนหินมากเลยเนี่ย โอ้ยติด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  อะไรคิวหยุดได้อะไร มึงสู้กับพ่อมด นี่คือสงครามฮอกวอตส์นะครับนี่คือฉากที่ไอฉากที่ตุด นี่คือฉากที่ถูกตัดออกในฮอกวอตส์นะครับผมนี่วอลเดอมอร์ที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างนี้ <laughs> มึงสู้แฮร์รี่พอตเตอร์มดน้อยไม่ได้หรอก นี่เอาไปแดกไม่กายสิทธิ์ไม่ต้องนี่ยิงยาอัดจะตายหาแล้วครับ นี่ครับพอมันก็จะตายให้เราวิ่งไปรีบวิ่งไปใกล้ๆมันนะครับผม นี่ ปึ๊บทีนี้จะมี ตุ๊กตา drop หรือเปล่า ชึบ อ๋อนี่ไง รีบไปหยิบตุ๊กตามาครับเออนะครับให้เรารีบไปหยิบตุ๊กตาเอ้ยตุ๊กตา ลูกตา <laughs> ให้เราไปหาพ่อมดเลยนี่ วิ่งไปเลยครับจึ๊บ อ่าเฮ้ยปังแล้วน้องผมมามาเล่นช่วงนี้ไม่ได้เปิดเทอมไม่ได้ไม่ได้เปิดเทอมอะไรวะ ไม่ได้เรียนเด็กเออ นี่ให้เรามาหาพ่อมดนะครับโอส เราก็คุยกับเขาครับ ขอบคุณนะ ที่ bring me to it แล้วก็ขอบคุณที่ฆ่าเอ่อไซคอบนะครับแล้วก็เขาจะให้เราเรา เรามาที่นี่พอดีเราจะได้อะไร โอ้โหทีนี้เราก็จะได้เงินมาครับคุณผู้ชม ให้เราวิ่งกลับบ้านครับอย่าอย่าทิ้งนะใครทิ้งนี่มันโคตรเสียดายอ่ะจริง ให้เราวิ่งกลับบ้านมาครับปึ๊บนะแล้วเราก็ใส่ นี่ที่เราก็ได้เงินมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าเงินทำอะไรได้ เออ ชวับ Robux ใส่กับอะไรดีใส่กับปลาไหม ป้าบ นี่ได้ Mister Krabs เออ Mister Krabs อันนี้ก็ฮาเหมือนกัน เว้ย <laughs> มิสเตอร์แครบ ไป ก็ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเอ่อวิธีการหาตังค์นะครับ คือคลิปค่อนข้างที่จะยาวอยู่เหมือนกัน ถ้าใครดูจบก็ต้องขอบคุณขอบพระทัยอย่างยิ่งเลยครับผมสำหรับใครที่ดูมันจนจบนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่ไหมพ่อหนุ่มกดติดตามแล้วก็กดแชร์ครับผม บ๊ายบายครับ